เจอข่าวนี้ครับต้องถามหาสองคนนี้เลย นั่นคือคุณไอซ์รัชนก และคุณเนมพัทยาสองสสจากพรรคภูมิอ่าพรรคประชาชนตัวทีนะครับ วันนี้คุณสุชาติ ชมกลิ่นหรือเสี่ยเฮงพัทยาครับเซ็นคำสั่งต้องบอกว่าขัดสายหูสายตาและท้าทายสายหูสายตาพี่น้องประชาชนพอสมควรนะวันนี้นายสุชาติ ชมกลิ่นในฐานะที่เป็น รองนายกรัฐมนตรีครับควบคู่กับเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับวันนี้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งรักษาการอธิบดีกรมป่าไม้ธรณีและนะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ สี่เก้า ที่สำคัญเนี่ยผมอยากให้จับตามากก็คือพวกผอ.น้ำเกี่ยวกับน้ำทั้งหลายเนี่ยนะนะครับผอ.ทรัพยากรน้ำนะครับ ที่โคราชสมุทรสาครขอนแก่น ชาวบ้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะขอนแก่นปีนี้น้ำท่วมซะด้วยนะนะครับแน่นอนที่สุดครับการแก้ไขปัญหาต้องมาด้วยงบประมาณเอาคนเก่าไปเอาคนตัวเองมาหรือเปล่ามาคุมงบประมาณหรือเปล่าชาวบ้านเขาก็สงสัยตั้งเป็นประเด็นคำถามอย่างนั้นอ่ะข้อเท็จจริงอย่างไรก็ต้องว่ากันแหละนะครับที่อื่นไม่รู้น้ำท่วมหรือเปล่าไอ้สมุทรสาครโคราชไม่แน่ใจแต่ขอนแก่นปีนี้ท่วมหนัก ถามหาคุณไอซ์รัชนกกับคุณเนมพัทยา วันนี้ครับสถานการณ์ของคุณสุชาติ ชมกลิ่นต้องบอกว่าแม่นะมาสี่เดือนมาโยกย้ายสี่เดือนทำอะไรอ่ะ นะนะอย่าลืมสินะครับอย่าลืมสิว่าสี่เดือนที่คุณมอบให้เขาเนี่ยมาเพื่ออะไรครับวัตถุประสงค์หลักคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและนำสู่การยุบสภาเลือกตั้งแต่วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ยนะครับโยกย้ายโอ้โหผมไม่อยากพูดนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องซ้ำเดิมๆเรื่องเก่าเชื่อพี่น้องประชาชนทราบข้อเท็จจริงดีแล้วนะครับการมาของอนุทินหนึ่งเนี่ยนะการมาของนายอนุทินชาญวีรกูลพร้อมพวกพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับทำอะไรไว้บ้างเป็นการทำลายหลักนิติธรรมนิติรัฐไปแล้วเท่าไหร่อะไรยังไงให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจดู ไอ้รัชนกเนมพัทยาว่าไงคู่กรณีคุณซัดอย่างนี้ถึงเวลาหรือยังหรือยังไงหรือยังไง